สวัสดีครับผม กะมื้อนี้ครับผม วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า ครับผมเนาะ กะมื้อนี้ครับผมจะโทรหาเซียนสว่างแดนดินครับผมเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามหาหลายมากครับผมเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเพราะว่า เลขเพิ่นครับผม ปีหกสี่นะครับเนาะผมเคยทายมา เข้ามาสิบงวดติดต่อกันครับผม แล้วก็ผ่านมา งวดหนึ่งครับผมแล้วก็เขามาอีกงวดหนึ่งแล้วก็ผ่านอีกงวดหนึ่งครับผม แล้วเขาเขามาอีกปลายปีนะครับเนาะสี่งวดซ้อนครับผมมาผิดงวดอ่าสามสิบธันวาคมครับผมเนาะมาผิดงวดเดียวครับผม แล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ครับผม กลับมาแล้วครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นนะครับเนาะ ส่วนมากครับผมผิดแค่งวดเดียวครับผมงวดต่อมากับเขาคือเก่านะครับผมงวดที่แล้วกับเขา สองเก่าครับผมเนาะ สองเก้าเก้าสองครับผม จะโทรหาเพิ่นครับผมเนาะเพราะว่าแฟนคลับทางช่องครับถามหาอะไรมากพหัสตามเซียนสว่างแน่นะครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม กันนี่ครับผมก่อนโทรหาเซียนสว่างแดนดินครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขเพิ่น หกคู่ครับผม เน้นสามคู่นะครับเนาะ นี่ครับเน้นสามคู่ ก็ถือว่าส่วนมากครับผมเลขเพิ่น จะเข้าตัวเน้นครับผม นี่ครับงวดที่แล้ว สองเก้าเก้าสองครับผมเนาะเลขเพิ่นบนล่างนะครับผมเด้อกลับด้วยนะครับผมเนาะนี่ครับผม วิ่งสองกับเขาครับผม นี่ครับ กลับเมื่อนี้ครับผมจะโทรหาเซียนสว่างแดนดินเนาะครับผมเนาะ แฟนคลับถามหาหลายมากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไดนอครับผมมันบ่ครับผม
โอ้โหพอได้อยู่ครับพอได้อยู่
โอ้ยผมตัดถิ่มสองเก่าไหมครับผม
อืม
อืมเสียดายแห้ง
ตัดดีครับเนาะตัดแม่นครับ
<laughs> ผมตัดถิ่มหนึ่งเก้าสองเก้าครับผม ผมก็มีอยู่ทันตัดถิ่ม
ตัดแม่นแห้งบ่รู้จะตัดถิ่มเด้อแค่ลดลดจำนวน ราคาลงเอา
<laughs> ครับผมพี่
ลดจำนวนเงินเอา
เป็นไดมันหลายบ่ครับงวดที่แล้วนี่
ก็ คุ้มอยู่ครับพอได้อยู่คุ้มอยู่
โอ้แม่นเนาะพี่เห็นเนี่ย
มันได้ มันได้โตดมาหน่อยหนึ่งน้ำก็เลยนั่น
เอาพี่เล่นโต๊ดผมบ่พี่
ฮะ
หนึ่งหาเก้าเดี๋ยวบ่ได้โต๊ดบ่
ครับผมรักรักร้อยผมหากับเจ็ดบ่ผมบ่ใส่ทุกคู่นี่ผมเคยบอกนะ
แม่นครับผมหากับเจ็ดครับผม
ผมรักร้อยหากับเจ็ดผมบ่ใส่ทุกคู่นี่แต่ผู้อื่นผมให้ เอฟ ซี ผมให้แค่ ตัวเน้นซื่อๆให้หลายคนก็จะบ่ซื้อหรอก
อืมแม่นอยู่ครับผมครับ
ผมก็ใส่จับใส่หมด แต่บ่ใส่บ่หลายหรอกมันเป็นตัวเน้น
พี่บน พี่บนล่างนะบ่พี่ถึงงวดนี้งวดงวดที่แล้วเนี่ย
หืม
พี่ถือบนล่างมาครับงวดงวดที่แล้วนี่
มันมันมันเป็นตัวครับตัวบ่หลายดอกเป็นตัวร่อง
อ๋อตัวร่องหนึ่งหนึ่งเก้าหาหนึ่งหาเก้าดิเด้
มันเป็นตัวเด่น ห้าหนึ่งเก้าไหม
หาหนึ่งเก้าอ๋อครับผมครับหาหนึ่งเก้า
ของผมสองตัวเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ
ครับผมแมนครับผมหนึ่งเจ็ด
สองเจ็ดสองเก้า
ครับ
สี่เจ็ดสี่เก้า
ครับผมพี่
หลักร้อยมีหากับเจ็ดผมบ่ใส่ทุกคู่
อืมครับผมพี่
ได้ได้มันน้อยหนึ่งว่าหลายดอกก็ได้ยางบิ๊กซี่น้ำมูนี่แหละ
<laughs> ดีแล้วได้ครับผมดีแล้ว ผมเหมือนแล้วตัดทิมเบิร์ดโอ้เสียดายแห้ง
ลอตเตอรี่ได้น้อยหนึ่งอยู่ลอตเตอรี่ก็ได้หาสองเจ็ดหาสองเก้า
อืมครับผมหาสองเจ็ดหา
ไปออกตามตัวไทยให้ให้เนี่ยอยู่ปลอบใจไปน้อยหนึ่งอยู่
อืมครับผมพี่
ห้าสองเก้าแต่เป็นหาสองเจ็ดได้หลายใบอยู่มันหาสองเก้า
อืมพี่ได้หาสองเก้าผมบอกครับผมเลข เลขท้ายบอก
เลขไทย เลขไทยสามตัวครั้งที่แรกครั้งหนึ่ง
ว้าคือหมัน คือหมัน คือหมันแท้วะ
ปลอบใจปลอบใจ
<laughs> อืม
มันจะตัวจุกเก่าที่งวดก้อนหุ่น
เก่าซีมันอยากกับพี่เนาะเก่าซีเนาะบ่มากเทีย
เรียก เรียกมาอย่างงวดนี้ก็มักอยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าเอาตัดถิ่ม
<laughs> ผมก็มีแหละผมเฮ็ดไว้เก้าคู่ผมเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ที่เก้าคู่ผมก็เด้
อืม
ผมมีแล้วเก้าคู่เฮ็ดไว้แล้วครับผม
มีบ่มีบ่เก่าที่
มีตัดทิมแล้ว
กันครับ
ของผมมี มีหลัก เจ็ดแปดเก้ามันใส่สามสี่ห้าไหม
อืมครับครับลองเบิ่งกระทำมันฟุก
ครับผมตัด ผมตัดหลักแปดทิมหลักตัดหลักเก้าทิมผมตัดหลักเจ็ดตัวเดียว
เผื่อมันเข้า
<laughs> งวดนี้เนี่ย
อืม
ครับผม
บ่แน่บ่แน่ อาจจะมากก็ได้ครับ
อืม
เอาขึ้น
ครับผมพี่เอาขึ้นครับผมเอาขึ้นครับผม
วันนี้ได้บ่ทันหลายนะครับเรื่องวันนี้มันตัดยาก
อืมได้ครับผมพี่ครับ
มันเลขหลายตัวบ่ค่อยทนกันไหมแล้วมันเลยคิดยาก
อืมครับ
ว่างๆไปจังได๋บ่ไปมึนจังได๋บ่ไปคิดสูตรใหม่ก็รอคิดแล้วมันได้มากกันบ่ตรงกันเบิด
ครับผมพี่ครับ กับมื่อนี้ตัวได้พี่คนนี้ของพี่ครับมื่อนี้
วันนี้ สามสามตัวไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผมครับสามคู่ก่อนกันเลยครับผม
ให้แปดสาม
แปด สามครับ
แปดห้า
แปดห้าครับ
ห้าสี่ครับ
ห้า สี่ครับผม อืม แปดสามแปดสี่ห้าสี่นะครับผมเนาะ
ครับ แปดสามแปดห้าดิ
แปดสามแปดห้าห้าสี่นะครับเป็นบอก
ครับผม
อ๋อครับผม
อีกสามคู่มันหาท่านใดอยู่มัน มันบ่ทนกันมันเลยจะเอาอะไรดี
ครับผมพี่
จับมือสองมือแล้วครับ
ครับผมได้ครับเพราะว่าผมก็
มันรู้สึกจะได้มั้ง
ผมกำลังหัดตัดออกอยู่เดี๋ยวผมกำลังทางตัดออกผมผมมีเก่าคู่ด้วยนี่
อืม มันบ่ทนมา
ครับผม
เอามันได้เด้องวดนี้
คันมากคันพี่มากแล้วก็มูตัวเล็กครับผมสามคู่นี่
สามคู่มากหลายก็บ่คือกับแปดห้ากับแปดสามครับ
แปดห้า แปดสาม ครับผม
ครับ
อืม
มานบ่นะงวดบ่หันมานบ่
บอ
ลอตเตอรี่ปลอบใจบ่มีอย่างน้อยบ่
บอครับผมไม่มีเลยครับผม <laughs> เบิร์ดไลท์ สามงวดมันนี่เบิร์ดสามเบิร์ดถึงมาสามงวดสี่งวดโอ้เบิร์ดไลท์ครับ
อืมวันนี้ละวันนี้ละ
เลยไม่เข่าอยู่ครับผมตัดถิ่มเบิร์ดไหม
อืม
ครับผม
บรรลุบ่ต้องบ่ต้องตัดแล้วบรรลุเอาแค่ลดราคาลดจำนวนเงินเอา
อืมครับ
คนตัดมันสอบตัดแม่นตัวมือสอบแม่นตัวตะเกา
ผมมันดับสองลางแล้วตัดเลยตัดถิ่ม
อืม
ครับผม
ดับเบิลยูทำติ
บอยู่ครับผม <laughs> เก่งก็เลขโพด <laughs> ครับผมพี่ อืม พี่มันเป็นงานครับมันนี่ครับ
ฝากช่องนี้เด้อครับเด้อฝากช่องนี้
ฝากแล้วครับผมพี่ฝากแล้วครับผม
ครับผมฝากช่องเบาสารคามเด้อครับเด้อช่องเบาสารคาม
บ่าวสารคามสิครับผม
คนถามหลายหลายนี่คอมเมนต์
ครับผมครับ
ญาติเพิ่นว่าไปหลอกเชียนสว่างว่าไง
อืมว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังผมบอกเพิ่นอยู่ครับผมมันเราอัดคลิปบอกเพิ่นอยู่
คน คอมเมนต์มา ญาติเพิ่นว่าไปหลอกมา
แล้วก็มีคนถามเลขบัญชีพี่นะครับนอนเลขบัญชีพี่ตัวเก่าปะครับผม
เอาของลูกสาวเลยครับ
ครับผม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม แปด เก้าบ่ครับผม
ครับผม
นางสาววรนุชชุมพลนะครับผมเนาะ
ครับผม
อืมครับผมเพราะว่ามีคนถามหลายครับผม
อ๋อมีอยู่บ่มีคนตามอยู่บ่
มีครับผมมีหลายอยู่ด้วยครับผม
งวดก่อนผ้าจิบเขียวมันยังนำอยู่บ่
ว่าเป็นหยังเลขพี่ก็ถือว่าโอ้ผมว่าเขาดีที่ผมว่าเขาดีก็ทุกเจ้าอยู่ ผิดเทละงวดเดียวครับผมงวดหน้าก็มาให้เก่าครับผมเลขพี่
เพราะว่าสำนักให้หวยหลายเนาะเขาคิดปุ๊บเขาเจ้านี่บ่ค่อยสนใจแล้วก็
แมนครับผมแมนครับ ครับ
อืมยังมีอยู่เนาะบ่
แมนครับเพราะว่าเลขพี่ก็ถือว่าบ่หลายคู่ที่หกคู่ไปกับบนรางเน้นสามคู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ส่วนมากเขาจะเน้นเลขพี่นะครับผม
เออก็ดวงดียังอยู่ครับที่ผ่านมามันเขาจะตัวเล่น
ครับผมแมนแมนครับเขาตัวเน้นครับ
ถือว่าฟุกอยู่ ว่าดวงดีอยู่
เฮ็ดหยังพี่เฮ็ดหยังอยู่พี่เดี๋ยวนี้ครับผม
ผมพักอยู่ครับเฮ็ดงานอยู่พักอยู่
อ๋ออ๋อพักเที่ยงบ่ครับผม
ครับผม
อืมครับผมครับขอบคุณมากเลยครับผมพี่ของพี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับฝากช่องนี้เด้อบอกคนนี้เพิ่นถามดู
ครับผมครับสวัสดี ครับผมครับ
ครับผม
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็นี้นะครับผมเนาะ ฝากช่องเพิ่นนะครับผมบ่าวสารคามครับผมเนาะ บ่าวสารคาม channel ครับผม ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับ เซียนสว่างแดนดินครับผมหรือว่า บ่าวสารคาม channel นะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นทำช่อง YouTube ครับผม ซื้อซองเพิ่นครับผมบ่าวสารคาม นะครับผมเด้อบ่าวสารคาม channel ครับผม เข้าไปติดตามได้ครับผม งวดนี้เพิ่นก็ให้มาครับผมเนาะ เพิ่นว่าเอาสามคู่ไปก่อนครับผมมีแปดสาม แปดห้าแล้วก็ห้าสี่ครับผมเนาะนี่ครับผมนี่ แปดสาม แปดห้าแล้วก็ห้าสี่ครับผม เพิ่นว่าอีกประมาณ สองสาม หมื่นนะครับเนาะ เพิ่นกำลัง คัดให้ครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นส่วนมากเนาะครับผมเนาะ มี หกคู่ทุกงวดครับผมบนล่างเลขเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามหาไลน์มากครับผมนี่ครับผมงวดนี้ ก็ได้ไปก่อนครับผมเนาะสองคู่ แม่นครับผม สามคู่ครับผมแต่ว่าเน้นสองคู่ครับผมเนาะเน้นแปดสามกับแปดห้าครับผม นี่ครับผม แล้วก็ดีครับผมเนาะเลขบัญชีเพิ่นครับผมนี่เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามหาหลายมากครับผม ธนาคารกรุงไทย สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม แปด เก้า นางสาววรนุชชุมพลนะครับเนาะลูกสาวเพิ่นครับผมเลขบัญชี ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะเลขบัญชีเพิ่นครับผม เลขบัญชีเซียนสว่างแดนดินครับผม ก็นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม เพิ่นว่าเอาสามคู่ไปก่อนครับผมนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม